เฉลย หน้าที่ ยี่สิบแปด ในข้อที่ หก นะคะ โจทย์ข้อมูลชุดหนึ่งประกอบด้วย ดังนี้ ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง จาก ช้อยส์ นะคะ ก็คือให้เราเปรียบเทียบระหว่างค่าเฉลี่ย มอด แล้วก็เมดนั่นเอง อันดับแรกนะคะ เราก็จะมาดูที่ชุดข้อมูลที่เขาให้มาก่อนนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าเขาไม่ได้ยังไม่ได้เรียงมาให้เรา ดังนั้นเราก็จะทำการเรียงชุดข้อมูลกันก่อนค่ะ ก็จะได้ สอง สาม สี่ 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 ห้า หก หก เจ็ด เก้า มีทั้งหมด สิบ ตัวนะคะ n เท่ากับ สิบ เอ่อ สเต็ปที่หนึ่งนะคะ เราก็จะทำการหาค่าเฉลี่ยกันก่อนนะคะ ค่าเฉลี่ยก็หาได้จากสูตร x bar เท่ากับ sigma xi ส่วนด้วย n แทนค่าเข้าไปนะคะ sigma xi มาจาก สอง บวก สาม บวก สี่ บวก สี่ บวก สี่ บวก ห้า บวก หก บวก หก แล้วก็บวก เจ็ด บวก เก้า ทั้งหมดนี้ส่วนด้วย สิบ คำนวณด้านบนนะคะได้ สี่สิบเก้า ส่วน สิบ หารออกมาแล้วได้ สี่จุดเก้า ดังนั้นตอบ x แต่นี้ยังไม่เสร็จนะคะ จากนั้นเราก็จะมาดูที่ชุดข้อมูลนะคะ ฐานนิยมของเราคือ อันนี้นะคะ ฐานนิยมคือ mod อ่ะ mod เท่ากับ สี่ นั่นเองค่ะ และเราก็จะมาคำนวณหา เมดกันนะคะ ตำแหน่ง หาได้จากสูตร n บวก หนึ่ง ส่วนด้วยสอง n คือ สิบ บวก หนึ่ง ส่วน สอง เท่ากับ ห้าจุดห้า ค่า เท่ากับ x ห้าบวก x หก ส่วนด้วยสอง x ห้าคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า x ห้ากับ x หกก็จะเป็น สี่บวกห้าส่วนด้วยสอง ดังนั้นเท่ากับ สี่จุดห้า ค่าเฉลี่ย จะสรุปได้ว่าค่าเฉลี่ยมีค่า มากสุด และค่าที่มีค่าน้อยสุดก็คือ ค่าฐานนิยมนั่นเอง ดังนั้นตอบข้อสองค่ะ